นี่เป็นภาพมุมสูงนะครับบริเวณพื้นที่ป่าที่จะมีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ฮอดอยู่ในอุทยานแห่งชาติออบหลวงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ครับส่วนจุดที่ก่อสร้างตัวสันอ่างเก็บน้ำอยู่บนช่องเขานะครับจุดนี้เนี่ยอยู่ห่างจากบ้านแพะดินแดงตำบลฮอดประมาณ5 กิโลเมตรครับซึ่งถือว่าอยู่ห่างจากพื้นที่ป่ารอยต่อและพื้นที่การเกษตรประมาณ3 กิโลเมตรครับ ชาวบ้านแพะดินแดงตำบลฮอดเนี่ยบอกกับไทย PBS นะครับว่าลำธารที่เห็นในเวลานี้จะมีปริมาณน้ำมากแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูแล้ง จะแห้งขอดทำให้น้ำไม่พอสำหรับทำนาแล้วก็สวนลำไยครับเฉพาะตำบลฮอดเนี่ยมีพื้นที่เกษตรกรรมรวมกว่า 4,000 ไร่เมื่อมีการสำรวจความคิดเห็นโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำทำให้ตัวแทนชาวบ้านจาก 4 หมู่บ้านจำนวน 120 คน ลงมติเห็นด้วยทั้งหมดครับ
อืมเขาปลูกอะไรตรงนั้นแถวนั้นใช้
เพราะว่า ทำนาครับผม
อ๋อทำนา
ทำนาเป็นหลัก
ทำปีหนึ่งทำกี่ครั้งอะครับ
ทำครั้งเดียวครับ
ครับครั้งเดียว
ครับเขาค่าแถวแถวนี้เขาเรียกว่านาปีอะฮะทำครั้งเดียว
ครับแล้วน้ำมันไหลอย่างนี้ตลอดเนาะ
ครับไหลตรงนี้ตลอดฮะ
เห็น ถ้าหน้าฝนก็น้ำจะเยอะอย่างนี้
ครับน้ำจะเยอะครับ
อืมแต่หน้าแล้งน้ำ
หน้าแล้งนะมันก็มีคราบน้ำครับแต่มันไม่เยอะเท่านี้ครับ
อืมแต่บางปีนี่แห้งเลยใช่ไหมตรง
ครับบางปีแห้งครับ เพราะว่าเขามีอ่างห้วยหอดขึ้นมาพบ ชาวบ้าน5ในตำบลฮอด5หมู่บ้านแล้วก็ ตำบลใกล้เคียงอีก2 หมู่บ้านคือตำบลหางดงและตำบลนาคอเรือที่ใช้ประโยชน์ของอ่างห้วยแม่ฮอดเนี่ยครับ
อืม เห็น
ข้อกังวลเรื่องการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ฮอด ซึ่งจะต้องมีการเพิกถอนพื้นที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงจำนวน 253 ไร่ ที่สำคัญต้องสูญเสียป่าไม้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นป่าไม้เต็งรังและป่าเบญจพรรณมีการตัดต้นไม้ใหญ่มากกว่า 40,000 ต้น นักอนุรักษ์ที่ทำงานในลุ่มน้ำแจ่มน้ำปิงบอกว่าเข้าใจปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำของเกษตรกรค่ะแต่การสร้างอ่างเก็บน้ำอาจจะไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาเพราะว่าที่ผ่านมาอ่างเก็บน้ำหลายแห่งที่เกิดการตื้นเขินใช้งานไม่ได้ดังนั้นเสนอให้ภาครัฐควรจะมีทางเลือกอื่นให้ชาวบ้าน
นะครับแต่จริงๆอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะครับทุกที่นะครับที่มันสร้างอยู่ในเขตป่า สงวนก็ดีนะครับในเขตป่าอนุรักษ์ก็ดีนะครับมันก็มีปัญหาคล้ายๆกันหมดก็คือพอนานๆไปเนี่ยมันเกิดการสะสมของ ทรายตะกอนต่างๆที่มันไหลมาจากห้วยนั้นหรือจากลำน้ำนั้นเนี่ยอันนี้มันจะเป็นปัญหามากเลยทุกๆปี มันต้องคิดในเรื่องของการใช้ประโยชน์กับการอนุรักษ์เนี่ยให้มันสมดุลและให้มันสอดคล้องกันครับ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 เชียงใหม่เผยแพร่ข้อมูลจุดที่ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำได้ทำการประชาพิจารณ์ประชาชนในพื้นที่ตั้งแต่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังเปิดให้คนทั่วไปแสดงความคิดเห็นผ่านทางเว็บไซต์ของกรมอุทยานด้วย เปิดรับฟังความคิดเห็นจนถึงวันที่ 24 มิถุนายนนี้ครับโดยย้ำจุดที่ก่อสร้างไม่ใช่บริเวณลำน้ำแจ่มหรือบริเวณผาจูบกันซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับซึ่งจะนำทุกความคิดเห็นไปประกอบการพิจารณาเพิกถอนพื้นที่ 253 ไร่เพื่อก่อสร้างอ่างเก็บน้ำครับแล้วก็จะส่งมอบคืนหากก่อสร้างแล้วเสร็จ